วันนี้ผม พามาเที่ยวซุ้มไก่พม่ามาล่อลำวงอีกซุ้มหนึ่งครับ เป็นโซนญาติญาติกัน ญาติญาติกันนะครับผม เพราะสาขาที่สองที่หนึ่งที่ผมทำนั้นมันไก่หมดแล้วนะครับผมเลยก็มาดูไก่ญาติญาติกันนะครับผม ส่วนมากจะเป็นไก่แข้งหน้ามาล่ออายุดีๆพร้อมเลี้ยงไล่อันแล้วนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดผมจะเตะลงคลิปให้ดูของแต่ละตัวนะครับผม วันนี้ผมก็เลยมาถ่ายโดยคร่าวๆให้ดูชมความสวยความงามก่อนนะครับผม ไก่โง่เฮงดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โซนก็เป็นญาติญาติกัน ครับผม ก็ มาถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะเตะทำคลิปให้ดูนะครับผมไซส์โตๆทั้งนั้นเลยครับผมวันนี้ดูโดยรวมๆก่อนนะครับผม ดูโดยรวมๆก่อน ตัวนี้รูปหล่อครับผมหงอนช่อคางเทาเลยครับผม มืดไหมอาจจะมืดหน่อยนะครับผม ทุกตัวเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับผมเป็นสายพันธุ์ไก่พม่า มาล่อลำวงแข้งหน้าจัดนะครับผม ตัวนี้ออกสีไทยๆครับผมหลอกลวงหน่อยนึงเดี๋ยวดูครับผมว่า ฝีเท้าระดับไหนครับผม <coughs> การันตีของแท้บุเรงนองคือต้องมีมือน้ำดาวดึงเนี่ยครับมาประจำการอยู่ที่สาขาที่สามนะครับผม ทักทายกล้องหน่อยพี่
ครับผมสวัสดีครับ
อ่านี่ครับผม วันนี้มาถ่ายโดยรวมๆนะครับผมเดี๋ยวแต่ละตัวจะมีคลิปเตะคลิปอะไรให้ท่านเลือกชมครับผมนะครับผม สวยสวยไก่แกสวยนะครับผม ดูโดยรวมๆรอบๆก่อนนะครับบริเวณเยอะนะครับผม ตัวเด่นๆนี่มีหลายตัวไซส์ได้มาตรฐานนะครับไก่ก็พร้อมเลี้ยงแล้วครับผมอายุดีตัวนี้รูปหล่อมากครับผม หงอนดีนะครับผม อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปนะครับผมจะเริ่มไล่ เลี้ยงแล้วก็ไปเตะทำคลิปนะครับผม เอาแบบว่าพอใจแล้วก็เอากันไปนะครับราคาคุณจับต้องได้ครับผมรับรองว่าไม่รุนแรงมากมายก่ายกองนะครับผม แต่ไก่ ญาติญาติกันสายพันธุ์ มาล่อลำวงนะครับผมที่เขาพอพัฒนาขึ้นมานะครับผมอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับผมนี่เป็นสาขาที่สามนะครับผมให้ดูโดยรวมๆพวกนี้ยังไม่ได้เตะนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับผม สวยสวยไก่สวยครับผม ช่วงนี้ไก่ที่สาขาสองที่ผมเลี้ยงอยู่นั้นไม่มีนะครับมีแต่สุ่มนะครับผม ก็เลยต้องมาอาศัย ไม่พอให้ลูกค้าก็มาใส่ญาติญาติกันนี่แหละครับผมมา จัดการให้เขานะครับผมเรื่องราคารับรองว่าคุณรับได้เข้ากับเศรษฐกิจตอนนี้เลยนะครับผมไม่รุนแรงและไก่ฝีเท้าดีบางตัวอายุดีครับผม อย่างตัวนี้เห็นพี่มือน้ำเดาดึงเขาว่ามาล่อวิ่งปี๊ดเลย มีมาล่อหลายตัวนะครับผมไซส์ใหญ่ๆกันเลย นี่ครับผม ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ สาขาที่สามสายพันธุ์ม้าล่อลำวงนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องราคานี่รับรองว่า ไม่รุนแรงและไม่แพงตามเศรษฐกิจเลยนะครับผม รับได้และไก่ฝีเท้าดีเดี๋ยวก็จะจัดให้ดูคลิปแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับผม มีเด่นๆหลายตัวนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามอีกครั้งนะครับผมกับต้นบุเรงนองครับผมขอบคุณครับ